อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนคุณครูนะคะ วันนี้จะมาสอนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกนะคะ เล่มเล็กเนาะแบบฝึกเล่มเล็กนะคะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เปิดมานะคะในหน้า บทที่สองนะคะ ในหน้าบทที่สองนะคะแบบเอาบทที่สามนะคะ แบบฝึกหัดบทที่สามให้นักเรียนดูสารบัญนะคะ ว่าบทที่สามสีน้ำเงินแบบเนี้ยอยู่ที่หน้าไหนนะ ให้นักเรียนเปิดมานะคะ มาดูมาเราจะมาเรียนในเรื่องของการคูณแล้วก็การหารนะคะ นักเรียนหารกับคูณเป็นไหม คูณกับหารเป็นไหมคะ ท่องแม่สุคูณได้ไหมก่อนอื่นเลยนักเรียนต้องท่องแม่สุคูณได้นะ ถ้านักเรียนท่องแม่สุคูณแม่หนึ่งถึงแม่ สิบสองไม่ได้นี่นักเรียนก็ทำยากเหมือนกันนะ เออใครได้ถึงแม่ยี่สิบสี่แล้วบ้างมีไหมใครได้ถึงแม่ยี่สิบห้ามีไหม ฝึกท่องนะคะ มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองนะ เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเองนะคะ คุณครูก็บอกได้แค่นี้ ถ้านักเรียนไม่ท่องล่ะ นักเรียนก็ไม่ได้นะ ยิ่งพ่อแม่ใครขายของ หรือพ่อแม่ใครที่มีไร่เยอะๆ จะต้องคำนวณนะคะ จะต้องนำไปใช้ในการคำนวณการซื้อปุ๋ย ผลผลิตที่ได้ นักเรียนต้องเก่งเรื่องการคูณการหารการบวกการลบ ถ้าไม่งั้นนักเรียนจะโดนเอ่อ พ่อค้านะคะ อาจจะเอาเปรียบได้ถ้าเราไม่รู้ตัวเลขไม่รู้ตัวหนังสือเลยนะคะ ดังนั้นการเรียนคณิตศาสตร์เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ที่นักเรียนต้องกอบโกยเอาไว้ในขณะนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเรียนที่ไม่ได้เห็นหน้าคุณครูเลย แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เรียนนะคะ นักเรียน นักเรียนตั้งใจฟังครูเชื่อว่านักเรียนทำได้ ถ้านักเรียนตั้งใจฟังคุณครูเชื่อว่านักเรียนทำได้ สามารถนำไปช่วยพ่อแม่ในการบวกลบคูณหารตัวเลข ในการซื้อปุ๋ยซื้อยาฆ่าแมลง หาพื้นที่ได้หมดเลยนะคะ มา มาดูกัน แบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง นะคะ แบบฝึกหัดที่ สามจุดหนึ่ง หาผลคูณ สิบสอง คูณกับหก อ่ะ สิบสอง คูณกับหก ตั้งคูณตั้งแบบนี้นะ ครูครับ ผมมีสมุดครับ สมุดผมมีถึงแม่ยี่สิบสี่เลย ผมดูได้ไหมครับ นักเรียนครูไม่อยากให้ดูนะ ครูอยากให้นักเรียนท่องให้ได้ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบสอง อ่ะ ลองดูว่าจริงไหมที่คุณครูพูด หก อ่ะ เราจะต้องคูณไปทีละสเต็ปนะคะ หก จะต้องคูณสองก่อน หก สอง เป็น หก หนึ่ง เป็นหก หก สอง สิบสอง ใส่ตัวทดหนึ่ง ต่อมา หก คูณสอง เสร็จแล้ว หก คูณตัวหน้า หก หนึ่ง เป็น หก บวกตัวทดอีกหนึ่งเป็น เจ็ด อ่ะ ได้เจ็ดสิบสอง นักเรียนก็ใส่เลย เจ็ดสิบสอง ใช่ไหมคะ เออ คุณครูให้นักเรียนคิดเองนะ อ่ะ มาดู แปด คูณ เจ็ดสิบ ข้อสาม แปด คูณ เจ็ดสิบ อ่ะ นักเรียนก็ตั้งเลย เอาศูนย์ไว้ในใจ เอาศูนย์ไว้ในใจ แล้วก็เอาแปด คูณกับเจ็ดนะคะ เอาแปดคูณกับเจ็ดนะคะอ่ะจะได้เท่าไหร่คะ แปด ห้า สี่สิบ แปด หก สิบแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบหกค่ะ ศูนย์อยู่ในใจนำมาใส่ต่อท้ายเลย ก็เป็นห้าร้อยหกสิบ อ่า อีกสักข้อไหม อีกสักข้อก่อนจะได้ทำเองไหมคะ อีกสักข้อนะ ข้อไหนดีนะ อ่าข้อที่เจ็ดค่ะคุณครู เก้าสิบสอง คูณกับสามสิบ จำได้ไหมคะ เมื่อกี้คุณครูบอกว่าถ้ามีศูนย์อยู่ตัวท้าย ให้เรา เอาหัวใจแล้วก็ใส่ศูนย์เข้าไปข้างในนะคะ พอเราใส่ศูนย์เข้าไปข้างใน แล้วก็ขยับสามมาอยู่ตรงนี้ สาม สอง เป็นหก เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม คูณต้องคูณ จะ นี่นะคะ หลังไปหน้านะ สามคูณสอง พอคูณเสร็จแล้ว สามจึงไปคูณเก้านะคะ เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด มีศูนย์อยู่หนึ่งตัว เอาศูนย์มาต่อท้าย ปุ๊บ เป็น สองพัน เจ็ดร้อยหกสิบ จุลภาค ทำได้ไหมคะ ทำให้ถูกนะ เดี๋ยวคุณครูเก็บมาตรวจนะคะ อ่ะ มา ถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนดูด้านล่างนะคะ การหาร นะคะ มาดูการหารกันนะคะ การหารก็ให้นักเรียนตั้งหารเป็นหารยาวแบบนี้ ตัวเลขด้านหน้าจะอยู่ข้างใน ตัวเลขด้านหน้าจะอยู่ข้างในหาร เครื่องหมายหาร ส่วนตัวเลขด้านหลังที่เป็นตัวเล็กๆจะอยู่ข้างหน้า นะคะ ตัวเลขข้างในจะต้องเยอะกว่าข้างหน้านะคะ ตัวเลขข้างในเนี้ย ข้างในเครื่องหมายหารเนี่ย จะต้องเยอะกว่าข้างหน้านะคะ อ่ะ สาม อะไรได้หนึ่ง ไม่มี กระเถิบไปตำแหน่งที่สองใช่ไหมคะ สามคูณอะไรได้สิบสอง สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สาม สี่ ใส่ให้ตรงนะคะ ใส่ให้ตรง สาม สี่ เราคูณอยู่ที่เลขสอง สาม สี่ สิบสอง ลบกัน การหารนำมาลบนะคะ การคูณนำมาบวก สองลบสองเหลือศูนย์ หนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ ชักหกลงมา สามคูณอะไรตรงนี้แล้วได้หก สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก ลบกันเหลือศูนย์ อ่ะ คำตอบคือข้างบนนะคะ การหาคำตอบของตัวหารคำตอบจะอยู่ข้างบน คำตอบคือ สี่สิบ สอง แบบนี้นะคะ แบบนี้เรียกว่าการหาร อ่ะ มาดูข้อต่อมานะคะ อ่ะดูข้อต่อมานะจ๊ะเด็กๆมาดูห้าร้อย ห้า หารด้วยเท่าไหร่คะ หารด้วยห้า อ่ะตัวเลขที่อยู่ข้างหน้าจะต้องอยู่ข้างในนะคะตัวเลขอยู่ข้างหน้าจะต้องอยู่ข้างในเห็นไหมคะตัวเลขตัวน้อยๆนี่จะต้องมาอยู่ข้างหน้านะคะอ่ะมาดูกันนะคะมาดูกัน ห้าคูณอะไรได้ห้าครูครับห้าคูณหนึ่งครับครูโอเคห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าคูณหนึ่งได้ห้าข้างล่างอ่ะลบกันห้าลบห้าเหลือศูนย์ชักศูนย์ลงมาห้าคูณอะไรได้ศูนย์ครูครับห้าคูณศูนย์ครับครูโอ้ถูกต้องค่ะศูนย์ลบศูนย์เหลือศูนย์ต่อมาชักห้าลงมาห้าคูณอะไรได้ห้าครูครับห้าคูณหนึ่งเหมือนเดิมครับโอเคห้าลบห้าเหลือศูนย์โอเคถูกต้องไม่มีเศษเลยแสดงว่าคำตอบก็คือ หนึ่งศูนย์หนึ่งอ่า ทำได้ไหมคะนักเรียนทดในเศษกระดาษนะอย่ามาทดแบบคุณครูนะคุณครูทดเพื่อที่จะให้นักเรียนได้มองเห็นให้ชัดเจนนะคะข้อสอง สามข้อสามข้อสี่ข้อห้าคุณครูให้นักเรียนคิดเองนะคะ อ่ะ พอทำเสร็จแล้วนักเรียนหยุด stop ไว้นะคะ หยุด stop ไว้หยุด stop ไว้ก่อนแล้วนักเรียนคิดข้อสามข้อสี่ข้อห้าเองหลังจากนั้นนักเรียนก็ค่อยมาทำหน้าถัดไปนะคะ ก็คือหน้าถัดมาเลยนะคะหน้านี้นะคะคุณครูให้นักเรียนทำในตารางก่อนให้นักเรียนตั้ง ตัวเลขนะคะเขาบอกว่าให้หาผลคูณและพิจารณาความสมเหตุสมผลเนาะอ่ะเอาตัวเลขมากนะคะจะตั้งขึ้นก่อนแปดใส่จากด้านหลังมานะคะสาม ห้า เก้า หนึ่งคูณกับอะไรคะคูณกับสองหลักหน่วยเหมือนกันนะคะแล้วนักเรียนก็ขีดเส้นใต้ให้คุณครูด้วยปากกาสีแดงเนาะ แปด สอง สิบหกใส่หกทดหนึ่ง สาม สองเป็นหกบวกด้วยทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ด ห้า สองเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เก้า สอง สิบแปดบวกทดอีกหนึ่งเป็นสิบเก้าใส่เก้าทดหนึ่ง หนึ่งคูณสองเป็นสองบวกด้วยทดอีกหนึ่งเป็นสามคำตอบคือ สามหมื่น เก้าพัน เจ็ด สิบหก นะคะอ่ะ ข้อสองข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า นะคะคุณครูให้นักเรียนทำเอง คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะขอให้นักเรียนตั้งใจ ในการทำนะคะถ้านักเรียนทำได้คุณครูจะดีใจมากเลยการตั้งการคูณการหารตั้งหลักเลขจากด้านหลังมาข้างหน้านะคะในช่องตารางคูณให้ได้ถ้าคูณไม่เข้าใจให้ผู้ปกครองช่วยอีกทีนะคะเนื่องจากว่าเราไม่ได้เจอกันตัวต่อตัวครูไม่สามารถเดินดูนักเรียนได้ว่านักเรียนทำได้มากน้อยแค่ไหน ต้องรบกวนผู้ปกครองด้วยนะคะสำหรับการคูณและการหารในครั้งนี้ เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาเจอกันนะคะ ใน เรื่องต่อไปคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ ตั้งใจทำนะคะ คุณครูเป็นกำลังใจให้ แล้วเทอมสองจะมาเจอกันนะ พ้นเดือนสิงหาคมนี้น่าจะได้เจอกันนะคะ ตอนนี้โควิดของเราก็แพร่ระบาดกันหนักมากเลยนะคะ นักเรียนทุกคนคะ อย่าออกไปไหน อย่าไปสัมผัสผู้คนที่เราไม่รู้จัก หรือเรารู้จักแต่ว่าคนที่เรารู้จักเขาไปสัมผัสสิ่งอื่นใดมา เราก็ไม่ได้รู้ตัว ถ้าเราไม่ระวังตัวไม่ใส่แมส ไม่ล้างมือ ไม่หมั่นอาบน้ำนะคะ เชื้อโรคจะอยู่ในตัวเรา การที่นักเรียนอยู่บ้านก็ใช่ว่านักเรียนจะไม่เป็นนักเรียนที่ดีของคุณครู นักเรียนเป็นที่เป็นนักเรียนที่ดีของคุณครูนะคะ นักเรียนขอแค่นักเรียนทำการบ้าน ทำงานที่คุณครูสั่ง กลับบ้านอยู่บ้าน ช่วยพ่อแม่ซักผ้า ล้างจาน กวาดบ้านนะคะ ช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง ช่วงนี้ผู้ปกครองของเราก็ทำไร่ทำนานะคะ เนื่องจากว่ามีฝนตกลงมาเนาะ คุณครูก็อยากให้นักเรียนช่วยแบ่งเบาภาระของท่านนะคะ เป็นเด็กดีกันทุกคน อย่าพูดจาหยาบคาย อะไรที่ไม่ดีอยู่ในใจนะคะ พูดแต่สิ่งที่ดีๆออกมานะคะ คุณครูก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ